สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2569 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดมาลีนะครับ งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2 3 4 5 ก็จะมีเลข 5 ทุกท่านที่เข้าหลักหน่วย หวยออก 895 52 ทางเดินเลขโดยรวมของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 8901 ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัว แอดมาลีคำนวณได้ 8901 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 2 ตัวนะครับ สูตรนี้ของแอดมาลีงวดก่อนคำนวณได้ 9 กับ 5 ก็มาทั้งสองเลยทุกท่าน สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 2 กับ 8 นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 5 ทุกท่านเข้าหลักหน่วย งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 890 ทุกท่าน 890 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นบน 110 หน่วย เลขเด่นแบบ 4 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์สามารถเก็งด้านล่างได้ด้วยนะครับ งวดก่อนคำนวณได้ 2 3 4 5 ก็จะมีเลข 5 ที่เข้านะครับ เลข 2 ก็ลงไปด้านล่าง สำหรับงวดใหม่ อาจารย์ทำได้ 0123 นะครับ 0123 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนโคราชนะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นบนล่างนะครับเลขเด่น2ตัว หรือว่าสูตรเด่นเด็กปั่นจักรยานนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้5กับ7ก็จะมีเลข5ทุกท่านที่เข้า ทางด้านบนด้านล่างนะครับ หวยออก895 52สำหรับงวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้6กับ8นะครับ ตามนี้ทุกท่าน แนวทางเด่นบนล่างนะครับเลขเด่น2ตัว หรือว่าสูตรเด่นเด็กปั่นจักรยาน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้6กับ8นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่น2ตัวนะครับของแอดนานางวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้4กับ5ทุกท่าน ก็มีเลข5ที่เข้า สำหรับงวดใหม่เจ้าของข้อมูล คำนวณได้6กับ7นะครับ6กับ7ชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนทุกท่าน วันที่2เดือน1นะครับปี2569แนวทางเด่น2ตัวของแอดนา ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น10บน ของแอดยืนนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรหลัก10ของอาจารย์ หลุดไปทุกท่านไม่มีเลข9นะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลข5หลุดไปเข้าหลักหน่วย สำหรับสูตรหลัก10ของอาจารย์3งวดหลังสุดนี้หลุดไป1เข้า2งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ2มกราคม69อาจารย์คำนวณได้8912นะครับ8912มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยสูตรหลักหน่วยบนของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับมีเลข5 3งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ สูตรหลักหน่วย อาจารย์คำนวณได้01238ทุกท่าน01238ถัดมาก็จะเป็นข้อมูล2ตัวด้านบนชุดเต็มของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี59นะครับมัดได้เป็นคู่สลับ หวยออก895แล้วก็แถมลงไปด้านล่างชุดหนึ่งนะครับ25 งวดที่ออก 25222 ก็มี 52 นะครับ แล้วก็แถม 22 ด้วยทุกท่าน ถัดไปอีกงวดที่ออก 14537 ก็มีทั้ง 45 แล้วก็มีทั้ง 73 ตามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบน ตัดไปทุกท่าน แนวทาง 2 ตัวด้านบนชุดเต็มนะครับของแอดยืนบุญเลิศ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางเด่น 10 หน่วยบนนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัวของอาจารย์เอทัศน์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 9 เข้าหลัก 10 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 2567 นะครับ ใบนี้ทุกท่าน 2567 ทางเดินเลขโดยรวมของอาจารย์ตามที่เห็นนะครับ หลุดไปเพียงงวดเดียว วันที่ 2 มกราคม 2569 เด่น 10 หน่วยบนนะครับ คำนวณได้ 2567 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลด้านล่าง ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์งวดก่อน มาทั้ง 10 มาทั้งหน่วยนะครับ มี 5 แล้วก็มี 2 งวดก่อนหน้าก็มีเลข 2 นะครับที่เข้างวดที่ออก 22 งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับคำนวณได้ 1567 ตามนี้นะครับ 1567 เด่น 10 หน่วยล่างของอาจารย์เอทัศน์ ถัดมาจะเป็นข้อมูล 2 ตัวด้านล่างของแอดมิดนะครับงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่านใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มี 52 เข้าตรงๆนะครับ สำหรับงวดใหม่ 2 มกราคม 69 อาจารย์คำนวณได้ 38 39 30 48 49 แล้วก็ 40 เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ พิจารณาก่อนนำไปใช้ มาต่อกันที่ข้อมูลชุด 2 ตัวของแอดมังกรเมลัยนะครับ ชุดเต็มของอาจารย์ตามที่เห็น เพิ่มเติมอาจารย์ วงกลมเน้นมาให้ 5 ชุดนะครับ มี 8 3 9 3 9 6 0 6 แล้วก็ 16 ต่อมาจะเป็นชุดเต็มนะครับของแอดให้ด้วยใจงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับหลุด3งวดหลังสุดหลุดไป1เข้า2งวดใหม่ก็คือใบด้านบน ตามนี้นะครับอาจารย์คำนวณได้40 50 60 44 54 64 49 59 69จับ7 8 9ใส่เข้าไปนะครับ อีกชุดของอาจารย์ก็คือชุดนี้นะครับมี44 49 54 59จับ8กับ9ใส่ ต่อมาครับใบนี้แนวทางของแอดตูนทุกท่านงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้านะครับ ตัวเด่นคำนวณได้8 8ไปหลักร้อย2ตัวมี95ไปด้านบนนะครับเข้าตรงๆ3ตัวของอาจารย์นี่เข้าตัวกลับนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้985หวยออก895สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับไปฟังทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้4นะครับคำนวณได้4 3ตัวได้7 4 8ชุดเดียวนะครับ7 4 8ชุดเดียว2ตัวก็จะมี42 47 48แล้วก็78แนวทางของแอดตูนทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดวินะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย เด่นบนของอาจารย์มีเลข9เข้าตัวรอง คู่บนมี98เข้าคู่สลับนะครับเด่นล่างมีเลข5เข้าตัวรอง คู่ล่างนี่หลุดนะครับ ดับบน4ผ่าน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้6นะครับรอง0กับ9คู่บนมี0 6 6 9 6 8 0 8เด่นล่างคำนวณได้2รอง8กับ6คู่ล่างมี28 26 86 88นะครับดับบนได้7ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ